สาวย่าโม สุพรีม ตบประเดิมชัยวอลเลย์บอลอาชีพไทยลีกเลก 2 สาวย่าโม ยังคงรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตบย้ำแค้นเอาชนะแก่นนครไป 3-0 เซตการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกประจำปีพุทธศักราช 2568 เลกที่ 2 สัปดาห์ที่ 8 ณ ยิม 4,000 ที่นั่งสนามกีฬาเทศบาลนครนครปฐมจังหวัดนครปฐมคัดเอา 6 ทีมชาย หญิงเข้ามาเล่นต่อในเลกที่ 2 เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2568 เป็นวันแรกของการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 8 ทีมหญิงระหว่างทีมไร้พ่ายดีกรี แชมป์เก่า สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาซีที่จบการแข่งขันในเลกแรกแบบไร้พ่ายชนะรวด 7 นัดขึ้นเป็นผู้นำของตารางคะแนนลงสนามพบกับสโมสรแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ VC ซึ่งในเลกแรกนั้นนักตบลูกยางสาว ย่าโม สามารถเอาชนะสโมสรแก่นนครมาได้ 3-0 เซตมาถึงเกมในเลกที่ 2 สาวนครราชสีมายังใช้ผู้เล่นตัวหลักจากเลกที่ 1 นำโดยอดีตนักตบทีมชาติไทยหนึ่งในตำนานเจ็ดเซียนอรอุมาสิทธิรักษ์และออมสิน สสิภาพรจันทรวิสูตรสิริมามานกิจ ชิตพรกำลังมากในขณะที่แก่นนคร ม.การกีฬาแห่งชาติ VC ที่นำโดยพัฒนภักดิ์พรหมนกกัปตันทีมลงสนามสู้อีกครั้งแต่สาวย่าโมยังคงรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตบย้ำแค้นเอาชนะไป 3-0 เซตสกอร์ 25-17 25-15 25-20 ส่งผลให้สาวนครราชสีมาทำผลงานชนะ 8 นัดรวดมี 23 คะแนนรั้งจ่าฝูงต่อไป ส่วนสาวแก่นนครมี 7 แต้มอยู่อันดับ 6 ส่วนทีมหญิงอีกคู่สุพรีมทิพยชลบุรี อีเทค ซึ่งนำโดยปลื้มจิตถินขาว วริศราศรีทาเลิศ สุภัตราไพโรจน์และมลิกากันทองตบเอาชนะแฮนด์อินแฮนด์รีสอร์ทราชมงคลธัญบุรี VC 3-0 เซต 25-17 25-14 25-14 ส่งผลให้สาวสุพรีมทำผลงานชนะ 7 นัดแพ้ 1 นัดมี 22 คะแนนอยู่อันดับ 2 ส่วนสาวรือสอมี 8 แต้มอยู่อันดับ 5 สำหรับวันที่ 12 มกราคม 2568 มีแข่งขัน 3 คู่เริ่มเวลา 12 นาฬิกาทีมชายวนครราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอพบกับประเสริฐนิกรุดกุลต่อด้วยเวลา 15 นาฬิกาทีมชาย FOS กกูดคาบาน่าพบนครราชสีมาคิวมิน CVC และเวลา 18 นาฬิกาทีมชายไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครพบกับพิษณุโลก VC